สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ เด่นล่าง 3 ตัว เดินหลักหน่วยนะคะ แบบคู่คี่นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่ 1 ใช้หลักร้อยนะคะ แล้วก็หลัก10คูณ3ใช้รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ ใช้หลัก10 5หลักร้อยนะคะ บวก0คูณ3นะคะได้0บวกนะคะ8หลัก10บวกนะคะ2คงที่5บวก0บวก8นะคะ บวก2เป็น15นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ5 5บวก4นะคะ บวก4ได้9 9บวก2นะคะได้11นะคะ เป็นเลข1เลขที่ออกนะคะ2 1นะคะ เข้าที่1นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ3 3หลักร้อยนะคะ บวก3คูณ3นะคะ ได้9บวกนะคะ2หลัก10บวกตามด้วย2นะคะ คงที่9บวก3บวก9นะคะ เป็น12 12บวก2นะคะ เป็น14แล้วก็บวกตามด้วย2คงที่นะคะ เป็น16เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ6 6บวก4นะคะ ได้10ใช้0นะคะ0บวก2ได้2นะคะ เลขที่ออก4 6นะคะ เข้าที่6นะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะ0หลักร้อย บวก4คูณ3นะคะได้12นะคะ4คูณ3ได้12ใช้2บวก4หลัก10นะคะ บวกตามด้วย2คงที่0บวก2นะคะบวก4เป็น6บวก2นะคะเป็น8เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ8 8นะคะ บวก4เป็น12นะคะใช้2 2บวก2นะคะ เป็น4เลขที่ออกนะคะ2 8เข้าที่8นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ8หลักร้อย บวกนะคะ6คูณ3ได้18บวก2หลัก10บวกตามด้วย2นะคะคงที่8บวก8นะคะเป็น16 16บวก2เป็น18 18บวก2นะคะเป็น20เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ0 0บวก4นะคะ ได้4 4บวก2นะคะได้6นะคะ เลขที่ออกนะคะ9 4เข้าที่4นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ6หลักร้อย บวก0คูณ3นะคะได้0บวก9หลัก10นะคะ บวก2คงที่นะคะ 6บวก0บวก9นะคะเป็น15 15บวก2นะคะเป็น17เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ7 7บวก4นะคะเป็น11 1บวก2นะคะเป็น3นะคะ เลขที่ออกนะคะ3 7เข้าที่7นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ6หลักร้อย บวก6คูณ3นะคะได้18บวก3หลัก10บวก2คงที่นะคะ6บวก8นะคะเป็น14 14บวก3เป็น17นะคะ17บวก2เป็น19นะคะเลขเด่นตัวแรก คือ9 9บวก4นะคะเป็น13ใช้3นะคะ3บวก2นะคะได้5เลขที่ออกนะคะ5 9นะคะ เข้าที่9นะคะ ต่อมานะคะ6หลักร้อยนะคะ บวก6คูณ3ได้18บวก5หลัก10นะคะ แล้วก็บวก2คงที่นะคะ6บวก8นะคะเป็น14บวก5เป็น19 19บวก2เป็น21นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ1 1บวก4นะคะได้5 5บวก2นะคะได้7นะคะ คลิปนี้นะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะเลขเด่นที่ได้นะคะเดินหลักหน่วยนะคะ157นะคะ157เดี๋ยวแอดให้ดูหลักหน่วยอีกสูตรนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะแต่ สูตรนี้นะคะลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะก็คือ1 2 3นะคะ1 2 3ตัวเลขที่ชนกันเนาะ ก็จะชนกันที่ เลข1นะคะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะได้1 5 7 คลิปนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ สูตรใหม่นะคะคือ 157 นะคะ ส่วนสูตรใหม่สูตรนี้นะคะ เป็นที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ก็คือ 123 ตัวเลขที่ชนกันเนาะก็จะชนกันที่เลข 1 นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ